แม่เฒ่าอยู่ไส นี่ ไก่ตัวนี้ ลายบ่อาบแม่เฒ่านะ ป้อนเข้าไปให้มันแหมมือนะ เอาป้อน <laughs> ไผสิเฮ็ดมันแน่นอน อุ้มให้ทางมัน อุ้มให้ยัง ไปได้ไหม เอามือแหย่เข้าไปมันแหบนะ
อยากน้ำ
สิไปใส่มาแม่ เมฆเอ้ย มักหญ้านะ โอ้ย แฮงผาเอา บ่เก็บให้เด้อ ไปให้มันปักหำเด้อ แฮงย่างเอานะ หยิบมา
มาแม่ ตาย
เตะตีนมาโปะยางบ่ได้ยางคือคนอื่นผู้เตะเป็ด <laughs> โอ้ย น้อยเอ้ย
อีแม่เอ้ย อีแม่เอ้ย
เป็นพี่ช่างอะไรกะ โอ้ย ชงครับบ่มีใส่ ย่างกะเตะตีน กุ้ย ม่วนบ่ เบ้า <laughs> ก็อยากกลัวมึงดิ ลองเอาตีนกล้วยเองเลย เอาขาขึ้น ยับโตลองขึ้นอีกดูใหม่ เออ
โอ้ชา
โอ้ย เอาขึ้นไปโลดนะ จังเราบิ๊กมาเห็นอีกแล้วก็ญาติกันอีกก็โก้ย เอายัง <laughs> เอามันคือเป็นแนวนะบัดนี้
มาม่า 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 มาม่า
อีสัง <laughs> เสียงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ากล้วยน้องแห้งน้องย่าน กล้วยคอยกล้วยนี่มึงกล้วยเนี่ยเรามันคือบ่ซื้อ เออ พ่อไม่บ่ต้องอันนั้นมันย่าน อาบย่านโตหาย่านเพิ่นสิอาบย่าน ไก่ย่าน โอ้อีหมายกล้วยไปตะวินหัวเลย
โอจ้า โอจ้าเอ้ย ปิ้ว ปิ้ว แม่เอ้ย ปิ้ว
ปิ้ว อย่ากล้วยแห้งมามันสิตำน้อง
มาเจอ
ผูนขึ้นได้เซย เอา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 
เจอ
เอา อย่าลิ้นขี้ดินนะ โอ้ย
ไอ้เกือหางเธอแท้
เอาคืนแล้วก็เกลือกเอา
แต่ว่าเห็ดหยัง บ่ได้ อายจนไอ้โต
เมฆมันเปื้อนเครื่องเห็นนะเห็นแน่มึงเสือตัวเองดูบัดนี้
เจ้าไปกับเท่าแก่
แน่มึงดูยื่นขึ้น
ไปนำเขา
เนี่ยปัดออก
เวนดิน
ลูกคืนปัดออกเสือนะ ปัดออกปัดออกขี้ดินนี่ หญ้าและเอิ้นไอ้สิปะมันปักห้ามเอิ้นบ่ได้มา หาดิ น้ำหาก็อาบนะ
ได้ คือไปบอกแอบแอบอาบวะ อุ้ยหนาวเลยไปหา
ไปแม่ไปอาบน้ำแม่บอกเมฆมันอาบไป
อ้าว มาจอยฟ้า
ป้าเขาขึ้นบ่แล้วขึ้นเที่ยงบัดนี้มันเปื้อนไปเฮ็ดว้าย เอื้อไอ้กาโนอูมิตา ดึงขึ้นแม่แขนเสือนะ ดึงคืนแขนเสือนะอะไร เบิ่ง
เขาอุตส่า
บ่าวโอนชาจะมาแตะขี้โอนชาบ่เจ้านะ บ่แม่นบ่มาแต่ลิงขี้ดินลุกขึ้น